เสร็จครับเอาเริ่มครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสยามสิงห์บุรีนิววันนี้ก็ทางทีมงานเราได้เดินทางมาพบท่าน นายอำเภอ สมศักดิ์ แก้วเสนานะครับนายอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ผลงานและการที่ท่านได้ลงพื้นที่ แล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชน ในเขตพื้นที่ของท่าน ได้ท่านได้ลงทำอะไรบ้างนั้นเราก็มาฟัง ท่านนายอำเภอ พูดให้ ให้ชาวบ้านได้ฟังกันนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับท่าน
ครับ สวัสดีครับผม อ่ะงั้นขออนุญาตหน้ากากก่อนก่อนนะครับ เสียงจะได้นี่ ชัดเจนนะครับ ครับผมนายสมศักดิ์แก้วเสนานะครับนายอำเภอท่าช้างเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งนายอำเภอท่าช้างเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับ ย้ายเข้ามาช่วงสถานการณ์โควิด พอดีนะครับ
ครับอันนั้นผมก็ได้ข่าวว่า ที่ทางอำเภอได้ สร้าง จัดกองได้ช่วยเหลือชาวบ้านของอำเภอท่าช้าง
ครับจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้ประชาชนนะฮะต้องหยุดอยู่กับบ้านเพื่อหยุดเชื้อเพื่อ ไม่ให้ จังหวัดสิงห์บุรีของเรา ปลอดนะฮะเพราะว่า จังหวัดสิงห์บุรีเราไม่มีผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่ชาวบ้านได้อยู่บ้านก็ทำให้เขาขาดรายได้การทำมาหากินของชาวบ้านก็หยุดชะงักไปอาหาร นะฮะทาง จังหวัดสิงห์บุรีโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนาธิป เปรมพัฒน์นะครับท่านก็มีนโยบายห่วงใย กับประชาชนในวันที่ผม มารับตำแหน่งเมื่อวันที่เจ็ด ท่านก็มอบนโยบายว่า สมศักดิ์มาเป็นนายอำเภอท่าช้าง ทำยังไงก็ได้ ให้ชาวบ้านต้องมีข้าวกิน นะครับอย่าให้ชาวบ้าน ต้องอด ซึ่งโจทย์นี้นะครับเป็น โจทย์ที่ผมต้องมาแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ สอดคล้องกับพระราชดำริของ สมเด็จพระสังฆราชนะครับท่าน ก็ มีพระราชดำริให้ เจ้าวาดที่มีศักยภาพนะครับท่านก็ให้ตั้งโรงทานเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ของผมนะครับก็ได้ ไป ขอคำแนะนำหรือร่วมวางแผนกับท่านเจ้าวาดที่วัดพิกุลทองแล้วก็วัดโบสถ์นะครับ จึงเป็นที่มาของการ จัด อาหารอย่างที่วัดพิกุลทองนะครับก็มีชุดถุงยางชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งแจกในแต่ละครั้งประมาณ สองร้อยห้าสิบ ชุด จำนวนสองครั้ง เช่นเดียวกันครับ ที่วัดโบสถ์นะฮะก็ไปกราบขอความเมตตาท่านเจ้าคณะอำเภอท่านพระโบสถ์เจ้าคณะอำเภอด้วยนะครับ ท่านก็ให้ความเมตตาในการที่จะจัดตั้งโรงทานนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชน ในโรงทานที่เกิดขึ้นนะครับ ของวัดพิกุลทองเนี่ย ของวัดวัดโบสถ์อะไรกันครับวัดโบสถ์นะฮะ รับความร่วมไม้ร่วมมือของจากประชาชน ช่วยกันมาจัดเตรียมสองกลุ่มนะครับ ซึ่งกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มารับที่วัดนะครับ ก็จะมีวางมาตรการในการป้องกัน ทิ้งระยะตรวจวัดเจลล้างมือนะฮะตามมาตรการคำแนะนำของสาธารณสุขไม่ให้มีคนมาแออัดนะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนที่จะนำอาหารไปมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นคนยากจนผู้ป่วยติดเตียง นะฮะที่เขาเดินมารับเองไม่ได้นะครับ โดยร่วมกับทางทีมอสมนะครับ ที่เรียกกันในพื้นที่ก็คือทีมอสม Delivery Delivery นะฮะ
ครับ
จะเป็นคนนำส่งอาหารนะฮะจากวัดไปมอบให้กับ ประชาชนในแต่ละตำบลนะฮะซึ่งในแต่ละวันนี้ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ชุดนะครับ ผม ยามเช้าถ้าไม่ติดข้อรายการอะไรหรือไม่มีประชุมอะไรก็จะไปให้กำลังใจกับทาง ทีมที่มาช่วยเป็นแม่ครัวทำอาหารนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางอสมที่เสียสละเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์กันมารับอาหารไปแจกจ่าย แล้วก็ บางวันก็ออกไปร่วมกับอสมนะฮะในการที่จะ มอบ ข้าวกล่องให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ติดเตียงทางบ้านนะครับ ก็เห็นความทุกข์ ของพี่น้องประชาชน เห็นรอยยิ้มที่เขาได้รับอาหารแล้วนะครับ ก็ก็ชื่นใจครับผม
ครับ
ครับ
ครับก็ตรงนี้เราก็ต้องขอถามท่านนายอำเภอสักนิดหนึ่งครับอ่าที่เอ่อพอย้ายมาอยู่ที่อำเภอท่าช้างนี่ท่านมีความรู้สึก ยังไงกับอ่าที่อยู่ในอำเภอท่าช้างมันมันสงบดีหรือว่าอ่ามัน อ่ายังไงล่ะมันเป็นเอาเรื่องเป็นเป็นอำเภอเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับอำเภอท่าช้างก็ถือว่าเป็นอำเภอขนาดเล็กของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มีอยู่สี่ตำบลนะครับ ประชาชนประชาชนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน นะครับ สภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ทำอาชีพ <coughs> ตัวนะครับอาชีพเกษตรเกษตรกรนะครับ ก็เดิมนะฮะ ปกติชาวบ้านก็จะทำนาอุดมสมบูรณ์นะฮะประมาณ ทำนาได้บางส่วนทำนาได้สามครั้ง แต่ด้วยสถานการณ์แล้งของ ภัยแล้งอย่างไรนะครับ อย่างเช่นตำบลโพประจักษ์ก็ประสานกับทางนายกอบตโพประจักษ์นะครับ ในเรื่องที่จะ สูบน้ำจากแม่น้ำน้อย ผ่าน ไปทางตำบลโพประจักษ์นะครับเพื่อให้พี่น้องชาวตำบลโพประจักษ์ได้ทำนากัน แต่ติดอยู่ที่ แขวงการทางนะครับ เพราะว่าต้องต้องทำท่อลอดแขวงการทาง
ตลอด
เดิมได้รับเงินงบประมาณมาแล้วจากจังหวัดนะฮะประมาณห้าล้าน แต่ติดที่ ดำเนินการไม่ได้เพราะว่าเจ้าของพื้นที่ยังไม่อนุญาตให้ทำทำนะฮะนี้ขณะนี้ผมก็ได้ประสานขอความร่วมมือกับทางแขวงการทางจังหวัด แขวงการทางเขตที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ในการพิจารณา ให้คำแนะนำในการจะทำเอกสารเพื่อจะขออนุญาต ขุดลอกขุดลอกไม่ได้ใช่ไหมก็ผมมามาอยู่แล้วก็ลงพื้นที่ไปดูแล้วนะครับว่า ปัญหาเกิดจากอะไร ก็คิดว่าช่วงนี้มันเป็น มันเป็นช่วงภัยแล้งชาวบ้านยังไม่ทำนาใช่ไหมก็เลยประสานกับทางเทศบาลตำบลทอนสมอ แล้วก็ทางอบจนะครับ ขอความอนุเคราะห์ในเรื่องนำรถแทรกเตอร์มา มากำจัดขุดขุดลอกนะฮะคลองนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลตำบลทอนสมอก็สนับสนุนเรื่องน้ำมัน ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในในส่วนหนึ่งก็คาดว่าปีนี้นะครับ การระบายน้ำที่เคยน้ำท่วมขังทุกปี ในส่วนตัวคิดว่าปีนี้นะได้ฟังจากชาวบ้านด้วยนะครับ ก็คาดว่า ถ้าน้ำไม่มากเกินไปน่าจะไม่มีน้ำท่วมขังในพื้นที่ว่าได้มีการขุดลอกปัจจุบันมาเกือบสิบปีไม่ได้ขุดลอกบ่อเนี่ยฮะในในครั้งนี้ได้ขุดลอกแล้วก็น่าจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ส่วนหนึ่งนะครับผม
ครับในการขุดลอกครั้งนี้นี่โดยที่ทางอำเภอไม่ได้ไม่ได้ใช้งบของอำเภอเลยว่างั้นเป็นงานเป็นงบของทางอบจกับ เทศบาล
ครับผม
ให้การสนับสนุน
ให้การสนับสนุนครับผมก็ประสานขอความขอน้ำมันกับขอเครื่องจักรเข้ามาขุดให้กับชาวบ้านนะครับผม
อ๋อครับ ขอไปขอความร่วมมือ ครับ ครับ อันนั้นก็ก็แสดงว่าท่านได้ เห็นประโยชน์ของประชาชน
ครับ
แล้วก็ความทุกข์ของประชาชนที่ถูกน้ำท่วม
ครับ
ฝนตกทีไรก็น้ำขังทุกที่ทุกที่ครับอันนี้ก็ได้ได้ท่านนายอำเภอที่มาช่วยดูแลตรงนี้ก็ได้ทำให้ประชาชน เบาบางความเดือดร้อนไปเยอะเลยนะครับและตรงนี้ก็ก็มี
ครับผม
เสียง ร้องว่าเอ๊ะทำไมนายอำเภอท่านคนนี้มาอยู่ใหม่ๆถึงลุยงานหน้าอย่างนี้จังเลยอะไรอะไรนี้ช่วยเหลือประชาชนอย่างดีอย่างนี้แล้วทำไมไม่มีข่าวลงบ้างอะไรบ้างในหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรอะไรต่างๆนี่ เอ่อผมได้ข่าวมาตรงนั้นผมถึงมานะครับอันนี้ผมก็ต้องกราบขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับที่
ครับ ครับผม
ให้ความอนุเคราะห์ในการที่สยามสิงห์บุรีนิวได้มาสัมภาษณ์ในงานนี้นะครับซึ่งตรงนี้ทางสยามสิงห์บุรีนิวก็กราบขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ ครับสวัสดีครับจากสยามสิงห์บุรีนิวครับ อันนี้นี่นี่คือตรงนี้ผมต้องการทำอย่างนี้เพื่อให้ ไม่ว่าจะที่ไหนแต่เขา